สวัสดีครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเรารับพรมาจากหลายคนนะครับ พรหนึ่งที่ผมอยากจะให้ผู้นิยม ฤาษีนะครับเราจะมารับพร จากฤาษีพ่อปู่ใหญ่มุนีมหามุนีเทพ
ใช่
นายกสมาคมเมตตามุนีศิลป์นะครับ ว่ารูปแบบการให้พร ของปู่ฤาษี อย่างไงนะครับ คือจะคล้ายหรือจะเหมือนกับของพระสงฆ์หรือชาวบ้านยังไงเรามาฟังพรนะครับปู่ขอยาวหน่อยสัก10 นาทีฟังให้เพลินเลยครับ การให้พรของปู่ฤาษีเนี่ยเขาจะให้พรกันตอนไหนครับปู่
มัน การให้พรเรียกให้บารมีมากกว่าอย่าเป็นให้พร
ให้บารมี
ให้บารมี
ครับผม
หัวใจฤาษีเขาเรียกลึลือลึลือพุพือหัวใจฤาษีนี่
ลึ ลือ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 พึพือพึพือ
นั่นในความว่าฤาษีอยู่ในถ้ำ
ครับผม
ถ้าฤาษีข้างนอกจะใช้ลึลือลึลืออย่างเดียวแต่พ่อปู่นี่
ครับผม
บทนี้เป็นบทดีที่สุดและให้บารมีแก่ทุกคนคือปะโตเมตังปะระชวีนางสุกโตจุติจิตตะเมตะนิพพานางสุกโตจุติ ขอบารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณโนเพิ่งเรียบคุมสามภพพ่อท้าวกุเวนพระยายมโลกพระยายมราชที่ควบคุมทีต้นทีใหญ่สวรรค์ให้กำเนิดเกิดมนุษย์มาทุกผู้นามทุกตัวตนขอเบิกบุญเบิกวาสนาที่ทุกนามทุกตนที่สร้างบารมีตั้งอดีตชาติภพไหนภพไหนขอให้พระยายมราช กับบัญชีใหม่เป็นบัญชีทอง ให้ทุกผู้ทุกนามประสบความสำเร็จเกิดมหาโชคมหาราบมหาชัยมงคลให้เกิดความสำเร็จในตัวตนทุกนามทุกตัวตน ขอให้เจริญเจริญด้วย สติปัญญา ได้ความรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขร่มเย็นเป็นสุขด้วยเทิน นี่คือการ
ขอบารมี
ขอบารมีจากพระยายมราชพระยายมราชจะแผ่บารมีให้ผู้ทุกนามทุกตัวตนใครทำดีทำชั่วเขาจดอยู่ในบัญชี
ครับ
ถ้า บาปกรรมมีจริง นะปีใหม่ปีนี้พ่อปู่ก็ขออวยพรทุกคนมีความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ใช้สติมากๆใช้ปัญญาเยอะๆ ไม่ว่าการเดินทางหรือการเป็นอยู่ในครอบครัวขอให้มีความสุขหรือจะเดินทางก็ให้ปราศจากแคล้วคลาดอันตรายปวง
ครับ ครับ
มีโชคมีลาภชัยมงคล และสิ่งที่สำคัญอย่าลืมพ่อแม่พ่อแม่คือพระในบ้าน นะพ่อปู่เป็นเพียงส่วนน้อยเป็นผู้นักปฏิบัตินักพจน์ไม่ใช่พระ เป็นแค่เพียงนักพจน์ผู้ถือศีล และนอนในโรงนี้มา จะ
นี่
ตก40 ปีแล้ว
ครับผม
แล้วก็อยู่ปฏิบัติงี้พ่อปู่ไม่ได้เก่งแต่ บั้นปลายชีวิตพ่อปู่ต้องทำดีที่สุดแค่นั้น
ครับ
ทำดีที่สุดหมายความต้องสอนคนให้เป็นคนดี ให้คนมีศีลสมาธิปัญญา นั่นคนเราต้องรู้จักรักสามัคคีกัน
ครับ
อันไหนให้อภัยกันได้ให้อภัยกันไป
ครับ
เหมือนพ่อปู่ เนี่ยครั้งเนี้ยพ่อปู่ ต่อจากเรื่อง
สุรินทร์
คลิปที่จากสุรินทร์คลิปที่แล้วเนี่ย พ่อปู่ไม่เคยเกลียดไม่เคยกด
ใครสักคน
ไม่เคยเลยถึงจะใส่ความพ่อปู่นางนานา ก็เหมือนไอ้ถอมคนนั้นแหละที่มาไหว้พ่อแล้วมาปู่แล้วมายืนคู่กันถ่ายรูปนั่นแหละ
ครับ
กระทั่งที่ว่า ทนาย ย้ำอีกครั้งนะทนายให้ฟ้อง พ่อปู่บอกอย่าไปเอาเลยกรรมเขาที่ทำมาเดี๋ยวก็กรรมน้ำตาลสนองเอง
กรรมของการด่านักพรตนักบวชไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ต้องมากแค่พ่อปู่เอาวันเดือนปี
ครับ
ของบุคคลผู้นั้นมาเอาใส่ฝาตีนเหยียบ
อ่า อ่า
ลงใส่ฝาตีนเหยียบแล้วไปเหยียบในป่าช้าแล้วไปท่องในป่าช้ามรณังทึก แล้วฝัง ชีวิตก็ทำมาหากินไม่ขึ้นแล้วแต่มันเป็นบาป
ไม่ทำ
ไม่ทำพ่อปู่ไม่ทำเพราะคนสุรินทร์ส่วนใหญ่เขาก็นับถือศาสนาพุทธนับถือฤาษี
ครับ
คนอีสานนี่นับฤาษียิ่งกว่าพระอีกนะ
อ่า
พ่อปู่ไปเหมือนเป็นเทพเจ้าเขาเลย
ครับ
แล้วไปอ้างว่าคน 95% ไม่ชอ
ไม่เอาไม่ชอบ
บฤาษี
คือตัวเลขที่อ้างกันนะครับเป็นการอ้างทุกที่นะครับ
อีสานเถียง
ไม่ คือเป็นตัวเลขที่เขาอ้างขึ้นมาเฉยๆ
เป็น
95% หรือ 100% เนี่ยเขาไม่เอา
คน
คืออันนี้ต้องไปคิดกันอีกทีหนึ่ง
มัน ถ้าเอามาเทียบกันจริงๆไม่ใช่อย่างงู้นอย่างนี้หรอก
ครับ
คนสุรินทร์ส่วนน้อย
ครับผม
ได้ไปฟังเริ่มแรก
ครับ
ยันจบ
ครับ
เขาจะรู้
ถ้าใครฟังบทสวดในการพิธีเปิดเมืองแล้วคุณจะรู้ว่าเป็นแต่คำมงคลทั้งนั้นเวลาเป็นมงคลอะไรเป็นมงคลทั้งนั้น
อ่ะเดี๋ยวพ่อลองเปิดให้หน่อยนะ
ครับ
พระพุทธังบังเกิดพระหลังเปิดโลกพระธรรมังบังเกิดพระทังเปิดโลกพระสังฆังบังเกิดพระทังเปิดโลกพระพุทธังบังเกิดเปิดหังพระธรรมังบังเกิดพระสังฆังบังเกิดหังวันนี้พ่อปู่ใหญ่ผู้มีบารมีอันก่อเกิดขอเปิดจนฟ้าขอเปิด15ชนิดก็ไปส่วนใหญ่500ก็ไปส่วนน้อย5,000จึงขอเปิดพระรามมุนีพระยายมโลกพระยายมราชที่ควบคุมสีต้นกำเนิดเกิดมนุษย์มาขอเปิดนับบัดนี้ขอเปิดบ่อบุญบ่อวาสนาที่ชาวสุรินทร์สร้างบุญหวาไว้ตั้งอดีตชาติภพในภูมิในขอให้ชาวสุรินทร์ให้ร่มเย็นเป็นสุขให้มั่งมีสีสุขให้เบรีอันก่อเกิดแต่ชาวสุรินทร์นับบัดนี้ด้วยเถิดขอเปิดเจ้าดาวเจ้าเดือนเจ้าวันคืนจงมาอุบชาวสมเด็จชาวสุรินทร์ให้ประสบความสำเร็จเกิดมหาโชคมารับอันยิ่งใหญ่หลวงนับบัดนี้ด้วยเถิดผู้นี้อันก่อเกิดขอเปิดพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระเทวาพระเกศเทวาพยามเทวาธิราชหลักชัยหลักเมืองหลักโลกพ่อคุณวังคุณดานเสื้อเมืองสุเมืองพ่อหกงเพนพระคังอันดังเก่งไกลเจ้าทะเลน้ำเค็มน้ำจืดภูมิในไกลในโลกนี้เปิดบารมีมาช่วยชาวสุรินทร์นับบัดนี้ด้วยเถิดขอเปิดพระอุปคุปช่วยปกปักรักษาชาวสุรินทร์เจ็ดขาบเจรจีขังคุณขังแรมได้ตัวตนนับบัดนี้ด้วยเถิดวันนี้มาเปิดบารมีจงก่อเกิดให้แก่ชาวเมืองสุรินทร์นับบัดนี้ด้วยเถิดผู้มีแรงอันก่อเกิดในโลกมนุษย์นับบัดนี้ด้วยเถิดขอเปิดเราจะมีบทสวดยาว
ยาวกว่านี้อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ
โอ้โห วันนั้นไปฟังวันนั้นพ่อปู่เปิด
ผมเสียดายไม่ได้ไปไม่ได้ตามไปเพราะอยากฟังพรยาวๆอย่างนี้
วัน นั้นไปเปิดก็พ่อปู่เขาบอกกำจัดให้พ่อปู่สวดแค่ครึ่งชั่วโมง
ครับ
วันนั้นพ่อปู่ก็เปิดไปแค่ครึ่งชั่วโมงฝ่า
ครับ
จนกระทั่งเณรแอร์เขาว่าไงพ่อปู่เปิดหมดแล้วผมจะเปิดอะไร
อ่า
แล้วก็ไปเปิดอย่างนี้แต่จริงๆเราเปิดมากคนนี้ทำวิธีมากคนนี้
ครับ
พ่อปู่ก็ บางครั้ง เป็นคนที่ว่าเลี้ยงคนไม่เครียดไม่เชื่อง
ครับผม
ทำความดีไม่ขึ้นแต่พ่อปู่แล้วพ่อปู่ชีวิตก่อนจะตายต้องทำความดีที่สุด
ครับ ครับ
วันที่ไปเปิดบ้านเปิดเมืองเขาบอกเปิดมาแล้วแต่บางครั้งเขาทำไม่ถูกไม่ต้อง
ครับ
ของเรานี่ได้วิชาตอนที่เราตาย
อ่า
ไปหลวงพ่อฉุยมาให้เจริญคุณต้องใช้อย่างนี้ก็เหมือนสักเค
ครับ ครับผม
ต้องให้ย้ำสองอย่างพุมมาพุมมาเทวาเทวา
ครับผม ครับ
มันก็เหมือนกันแค่นั้นพ่อปู่ได้อักขระเวทมนต์ต่างๆมาหรือกถาตัดเวรแต่กรรมมา พ่อปู่ได้มาจนตาย
ครับ
ตอนที่พ่อปู่ตายได้คาถาตัดเวรตัดกรรมมา
ครับ
กระทั่งพ่อปู่ไปเดินธุดงค์ในกระเรียง ก็ไปนั่ง สมาธิไปเจอพ่อปู่ใหญ่คือบัวจารย์ของพ่อปู่ทิ้งเรียกพ่อปู่ใหญ่หรือพ่อหยี
ครับ ครับ
ก็มาบอกว่า ให้เพ่งพิจารณาทางทิศตะวันออกเวลาสวด
ครับ
มีบทหนึ่งอุกอิตอักนอสมิตังโรมกุงสมติตังโรมกุงสมติตังโรมกุงเขาบอกให้ลุง ขึ้นมาแล้วเราจะเห็นพอเราเห็นเราจึงร้องอ๋อต้องเห็นอักขระอย่างนี้เองเวลาลงหม่อม ตัดเวรตัดกรรมให้ผู้ทุกนาม
ครับ
แค่นั้นและปู่ก็ไม่ได้เก่งนะไปความได้
อ่า
สมมุติอะ คนเนี้ยเป็น ทำแท้งมากี่แท้งพอปู่สวดเนี่ย ลูกจะออกจากตัวเลย จะรู้เองเลยว่าค่อยๆออกจากตัวเราไม่ได้เก่งแต่ทำได้
พูดแล้วขนลุกเลย
แค่นั้น
ครับ ครับผม
พ่อปู่ก็ได้เรียนวิชาเวลาที่พ่อปู่ตายไปอะไรไปแค่นั้น
ครับ
และทุกวันนอนโลงและคนดีเขานอนโลงไหมมีคนบ้าอย่างปู่เนี่ยนอนโลง
เอ้ยปู่ผมถามตรง เวลาออกไปข้างนอกเนี่ย ใส่ยีนหรือใส่ชุดนี้
มันอย่างงี้นะ
อ่า
เวลาไปทำพิธีพ่อปู่ตัดแต่งชุดนี้ไป
ออกจากสำนักเลยเหรอ
ออกสำนักเลยแต่
เข้าเซเว่นเข้าร้านสะดวกซื้อไหม
เข้า
เขาขายของให้ไหม
ขาย
<laughs>
เราส่วนมากพ่อปู่จะให้ลูกศิษย์คนซื้อนะพ่อปู่จะนั่งในรถ
อ่า ครับ
แต่เวลาพ่อปู่ไปทำงาน
อ่า
หรือเข้าประชุมใดพ่อปู่ต้องแต่งชุด
อ่าเต็มต้องแต่งชุด
พ่อปู่แต่งชุดธรรมดาพ่อปู่โพสต์มา เนี่ยลูกชายคนโพสต์มา40 กว่าปีแล้วเวลาออกไปไหน
อ่า
พ่อปู่แต่งชุดธรรมดาหรือนั่งเครื่องบินไปเมืองทอกพ่อปู่แต่งชุดธรรมดา
แต่งชุด
อย่างเงี้ยแต่งชุดอย่างเงี้ย
แต่งชุดธรรมดาอย่างนี้เลย
อย่างงี้หมดแต่งอย่างงี้หมด
ไอ้ที่ถ่ายรูปคู่เฟอร์รารี่เบนซ์นี้ธรรมดา
ธรรมดาไอ้แหม่เฮ้ย
คนมีรถก็ต้องถ่ายมาถ่ายกับรถตัวเองมั่ง
อ้าวเราไม่ถ่ายรถตัวเองบางคนมายืมไม่ใช่อย่างงู้นำคนพ่อปู่ขอถ่ายรถหน่อยได้ไหม
อ่า
ถวายปู่200บอกกูไม่เอาอยากถ่ายไปเลยเปิด
ถ่ายคู่กับรถหน่อย
ให้เปิดให้ประตูนั่งเข้าอีก
เออ
พ่อปู่อย่างนี้เป็นคนมีเมตตาไอ้เรื่องนี้เอาเรื่องประเด็นจิ๊บจ้อยมาถ่ายรูป
ครับผม ครับ
อ้าวโธ่นี่ถ้าปู่เบิกเงินมาเยอะๆไม่ตาเหลือกแล้วเลย
เอา
อ้าวโธ่
<laughs>
แค่นั้น
ครับ
คนเราหาจุดอะไรไม่เจอไง
ครับผม
แล้วเอาจุดนิดๆน่ะเอามาใส่ร้ายใส่ความต่างๆนานา
ครับ ครับ
นี่คือปากมนุษย์ไง
คือการมีรถหรูนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนี้ใครๆก็อยากมีรถ
ใช่
ที่แรงหน่อยครับเฮ้ยปู่เคยขับแรงไหม เคยขับรถแรงไหมไม่ซื้อรถได้ขับรถหรือให้คนอื่นขับ
นะ ขับเองด้วยให้คนอื่นขับด้วย
ส่วนใหญ่คนอื่นขับ
ทุกวันนี้ขับไม่ค่อยได้แล้วตาไม่ดี
ครับผม
ตาไม่ดีถ้าปู่ขับเมื่อก่อน ไปส่วนตัวเองนะกระบี่พ่อปู่ก็
ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูนิดหนึ่งปู่พ่อปู่หยิบนี่ให้หน่อยหยิบนี่เนี่ยหยิบได้หยิบได้หยิบได้น้องหยิบให้หน่อย นี่
เอาอันนี้ก่อนก็ได้
มันจะ เอานี้ก่อน ไหน
นี่หัวกะโหลกลิงเนี่ย
เอานี้ก่อน เดี๋ยวแล้วเอากระโหลกรุ่นปูตรงนี้จะเดี๋ยวผมอาจจะปูอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าอันนี้คืออะไรเดี๋ยวหยิบนู้นหน่อยหยิบนี่นะเดี๋ยวนี้ นี่นะครับ
อันนี้วางนี่ก่อน
อันนี้วางก่อนแล้วเอาไม้เท้าสมเด็จโตด้วยนี่มีคนถามผมนี่ ไม้เท้าสมเด็จโตด้วย นี่พูดแล้วขนลุกเลย ปู จะแฝงตอนไหนเอาทบทวนกันอีกทีนะครับปูจะแฝงตอนไหน
ไอ้ หัวลิงนี่พ่อปู่จะสวดไอ้ตะแฝนต้นทำพิธีต่างๆ
ครับ
ที่ออกไปข้างนอกไอ้เพราะอันเนี้ยหัวลิงนี่แฝงมา40 ปีแล้ว
ครับผม
และไอ้นี่ทำด้วยเหล็กน้ำพี
ครับผม เม็ดอะไรนะประคำเหล็กน้ำพี
เหล็กน้ำพีแท้ๆ
ครับประคำนี่เหล็กน้ำพีแท้
แล้วก็อันนี้เป็นหัวกะโหลกลิง
ๆครับผม
หัวกะโหลกลิงลิงตายนี่เขาจะมันจะลากกันไปไว้สุสานลิง
ครับผม
พอสุสานลิงครับเสร็จเรียบร้อยปั๊บเขาจะมีเจ้าลิงใหญ่อะเฝ้าอยู่ไอ้ลิงดำลิงขาว
ครับ ครับ
พ่อปู่ก็ไปพีเอามาเพื่อว่าขอ
สุสานลิงหายากนะครับ
ที่นี่มีเขาหลวงมีเพชรบุรี
ที่เขาหลวงมีนะครับที่ลพบุรีมีคนพยายามหาอยู่แต่หาไม่เจอ
เขาเรียกคล้ายๆเมืองบางบทแหละเขาจะปิดหูปิดตาเราก็เปิดใหม่ฟ้าว่าเราก็ต้องมีบทนะเหมือนใบไม้เนี่ยเราก็จับหงายขึ้นแล้วก็มีวิธีสวด
ครับ ครับผม ครับมีวิธีหาว่าจะอยู่ตรงไหน
แล้วก็เราก็เอามา แฝงคอตลอดมา
ปูแฝนนิดหนึ่งนี่มีนี่นะครับ นี่ คือจะไปประกอบพิธีจะแฝนนี่ให้
จะแฝงอันนี้
ครับผม
แล้วไปไหนไอ้เหมือนไม้เข้าทูบบารมีอันนี้
นี่ไม้เท้ายุคสมเด็จโตนี่นะครับที่ FC ถามผมว่า ได้มาจากไหนอะไรยังไงนี่นะครับเป็นไม้เท้าสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงอันนี้ปูยังไง
อันนี้เป็นของพ่อปู่
ครับ
พ่อปู่นี่ คือเป็นเขาเรียกคนเดี๋ยวนี้เขาเรียกหมอธรรมใช่ไหม
หมอธรรม
เป็นหมอดูหมอธรรมอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็ได้มาแล้วก็พ่อก็ให้มา
ครับ ครับ
แล้วบางทีอักขระบางตัวเรียนจาก คัมภีร์โบราณของพ่อมา
ครับผม
อะไรมา นี่ พ่อปู่ไม่เคยเชื่อเรื่องนี้
ไม่แถมไม่เชื่อแล้วแถมเหยียดเหยอะเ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 ยอะอีก
ใช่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 เมื่อก่อนเคยเตะพระเตะฤาษี เพราะเป็นคนหากินพ่อปู่ไม่ชอบ
<laughs> เอ้าเคยเตะหรือพระเดี๋ยวนี้ก็จะโดนเตะบ้างเด็ก
คือว่าพระนอกรีตมันเป็นพระไม่จริงอย่างเงี้ย
ครับผม
วันนั้นไปเจอพระหนึ่งที่เมืองกาญสมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับ
ไปอยู่กับผู้หญิงเลยเตะซะ
อ่า
จับศึก
อ่า
นั่นพ่อปู่เป็นคนงั้นแล้วฤาษีว่ามึงแต่งบ้าๆตบหัวเล่นเลยล่ะ
ครับผม อ่า
มันเป็นอย่างนั้น
ตอน
หนท้ายมาเป็นเอง
เป็นเองมีคนจะเตะจะตบหัวหรือบอกหรืออีบ้า
มันคงไม่กล้ามั้ง ถ้าไม่ใช่หรอก
<laughs>
เขามันเหมือนยังไง
อ่า ครับผม
พ่อปู่ไปเหมือนคนมีบารมีพระจ้องหน้าใครมัน
ใจอ่อนไปเอง
ใจอ่อนไปเลยเพราะเรามีเมตตา
แต่นี้อีกอันหนึ่งนะครับเราเปิดให้สบายใจเลยตรงนี้เขาเรียกอะไรนี่ก่อน
ไอ้นี่คือเป็นลูกลิงที่ตายไปในสุสานเหมือนกัน
เอ้า
ไม่ใช่ศพคนนะหัวลิง
เฮ้ยผมนึกว่าเป็นพลาสติกเหลือเกินแต่แรก
หัวลิง
หัวลิง
หัวลิงที่ว่ามันตายในสุสานลูกลิงลูกอะไรผสมแล้วก็พอดีเราก็มาใส่ไอ้นี่เอาเขาเรียกไหลน้ำพี
ครับ
ใส่น้ำพีเอา
ใส่ดวงตาเอา
ใส่น้ำพีตา
เดี๋ยวโปแขวนให้ดูหน่อย นี่นะครับ
มันจะดีแล้วแฟนตัวเนี้ย
ก็แขวน
เดี๋ยวก็หาพ่อปู่บ้าวิชาวีอีกไอ้นี่หมายความที่พ่อปู่ใส่ตัวนี้นะ
ไม่ ครับ
พ่อตัวปู่วันนี้วันพระเล็กไม่ใส่ แต่ใส่วันพระใหญ่
เอา
พ่อปู่จะใส่เข้าประชา เพื่อไปปลดปล่อยดวงวิญญาณต่างๆนานา
ครับ ครับ
แค่นั้น
เดี๋ยววันหลังถ้าปู่ไปปลุกปล่อยวิญญาณในโค้งอาถรรพ์เดี๋ยวผมจะทำเรื่องให้
เข้าไปในป่าช้าด้วยกันได้เลย
ครับผม
แค่นั้น
วันนี้ลองใส่ให้ดูหน่อยได้ปู่
มัน
นี่แดงแรกนะครับนี่นะครับ เราจะให้ปู่
จับนี่ก่อน
นี่นะครับ นี่เดี๋ยวแขวนให้รูปคือเราไม่ได้รูปสดนะครับเราได้รูปก๊อปปี้จากคนอื่นคราวนี้ขอดูรูปสดอ่ะปู่แขวนนี้เป็นจอมขมังเวทเลยว่ะ
พ่อปู่ไม่ใช่จอมขมังเวทแต่ในเข้าในป่าช้า
ครับผม
วิญญาณดีก็มีวิญญาณชั่วก็มีต่างๆนานา
ครับ
ที่นั่นไปที่เราใส่อย่างนี้หมายความว่าการจะเข้าในป่าช้าเราก็ต้องรู้จักว่า เจ้าป่าช้ายายกะลีตีกรา เป็นผู้ดูแลป่าช้าอยู่
ครับ
เราก็ต้องใช้หัวใจพญาป่าช้าเข้าไปพูดคุยเขาพ่อปู่จะมีกุ้งผ้าพายำมีไก่มีเหล้ามีอะไรไปเส้นให้เขาหมดเลย
ครับผม ครับ
แล้วเราก็สวด ต่างๆนานา กระทั่งสวดพระพิธรรมให้เขา
ครับผม
พอสรุปแล้วประมาณตี 3พระฟ้าพ่อปู่ก็กรวดน้ำนั่งสมาธิแล้วก็กลับ
ครับ ครับ
ก็ทำอย่างเงี้ยตลอดมาปล่อยวิญญาณ ไม่ได้เก่งแต่เขา สิ่งลี้ลับเขาปู่นอนลง
ปู่เคย ใส่ชุดนี้สัมภาษณ์ใครไหม
ไม่เคย
คือเรามาเจาะใจเพื่อให้รู้นะครับว่าปู่นับถืออย่างนี้เป็นอย่างนี้เพื่อให้คนได้รู้นะครับว่า เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเพื่อความเข้าใจกัน
พ่อปู่นอนลงไง
ครับผม
พ่อปู่นอนลงเขาบอกนอนลงทำไมต้องนอนลงอย่างวันเนี้ยไปนั่งสวดข้างในถ้ำไหน
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโลงที่เตรียมใส่ศพปู่เลยอีกคลิปหนึ่ง นี่นะครับ
เนี่ยก็ปฏิบัติอย่างนี้มา
ครับผม
พ่อปู่ก็ยังไม่ได้เก่งนะแต่ก็ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบมา30-40 ปีแล้ว
ครับ
แค่นั้นแหละพ่อปู่อยากให้คนมีความสุขประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ให้คนรู้จักรักสามัคคีรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน
ครับ
ไม่ใช่ไปเชื่อคนแค่คนสองคนสามคนไปยุแย่ปลุกปั่นให้คนเกลียดกันเองให้คนชังกันเอง
ครับ
เหมือนเมืองสุรินทร์น่ะมีคนไม่กี่คนให้คนชังกันให้คนเกลียดกัน ทั้งที่เขาไปสร้างความดีความเจริญรุ่งเรืองให้
ครับ
แล้วก็คลิปนี้ก็ย้ำอีกทีได้ไหม
ย้ำได้ทุกคลิปนะครับสำหรับผมเนี่ยคือทำให้คนเข้าใจนะครับว่า
อืมไปเลย
ปู่เป็นแบบนับถืออะไรเชื่ออะไรแล้วทำเป็นมงคลยังไง
อืมอืม อืม
ครับผม
นั่นแหละทำให้คนเกลียดชังกันอะไรกัน
ครับ
ไม่มีใครหรอกที่เป็นผู้ว่าเป็นพ่อเมือง
ครับ
ที่จะสร้างความพิหายไว้วอดให้แก่เมืองนั้นนั้น
ครับผม
เขามีแต่สร้างความเจริญให้รุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะผู้ว่าต้องการความเจริญก้าวหน้าไปเหมือนกัน
ครับ
รองผู้ว่าก็ต้องการเป็นผู้ว่าปลัดจังหวัดก็ต้องการรองเป็นผู้ว่าและใครมั่งที่จะทำให้บ้านเมืองนั้นชิบหายไววอดเขา
ไม่มีใครในประเทศนี้นะครับ
ไม่มีเขาต้องหาสิ่งที่ดีมาเสริมในเมืองเขาให้ดีให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น
ครับ
แค่นั้น
อาจจะไปขัดต่อสายตาความรู้สึกของใครบางคนแต่เขานำสิ่งพาดีๆแน่นอน
ใช่อาจจะไปกลัวว่าต่อไปภายภาคหน้าพวกเราจะไม่มีรายได้แล้วนะพวกเราคงจะไม่ได้ทำแล้วนะพวกเราพวกต่อไปนี้พวกผู้ว่าพวกอะไรคงจะเอาพวกฤาษีมาทำนะเพราะพวกฤาษีเก่งกว่าพวกนี้นะ
อ่า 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 อ่า
เขาคงคิดอย่างนี้แต่อย่าคิดเลย
ครับ
พ่อปู่แค่ไปทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ให้อยู่ดีกินดีให้มีความสุขพ่อปู่ไปไม่ได้ทำไปปิดเมืองพ่อปู่ไปเปิดเมือง
ครับ ครับ
ไม่ใช่ให้บ้านเมืองในพิพายไว้วอด
มิ ปู่มีใครเชิญไหมหลังจากงานเชียงงาน
เยอะมากเลย
อ้าว
ตอนนี้คนนึงก็เชิญคนนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์ที่พ่อปู่ไม่รับแขกพ่อปู่เอาป้ายลงเถอะจะไปหาปูไปหาปูไปหาปู
ตอนนี้ปู่ปิดสำนักมา6 เดือนแล้ว
6-2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
ไม่รับแขกเลย
โอกาสที่จะได้เจอปู่นะครับฝันกลางวัน
ถ้าเขาเดือดร้อนจริงๆอะไรอะไรก็ติดต่อผ่านมาบางคนได้
ครับผม
หรือติดต่อทางเนี้ย
ต้องติดต่อผ่านคนอีกคนหนึ่งมาได้ติดต่อทางช่องก็ได้ครับเดี๋ยวจะพามา
มาอย่างเงี้ย แต่ถ้ามาปกติจะมาไม่รับนะพ่อปู่ไม่รับเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาลองดีกับพ่อปู่แค่นั้นพ่อปู่นอนลงมา
ครับ
เข้า40 ปี
ไม่กลัวตาย
เรื่องตายเรื่องเล็กพ่อปู่โดนยิงมามากมายไกลกองแผกเป็นทั้งนั้น
พ่อปู่ พ่อปู่เคยตัวทำของเคยตัวมีคนทำของใส่ไหมคนไหม เคยกลัวไหม
พ่อปู่ไม่เคยกลัวอะไรนะ
ครับ
แต่ไม่ก็ไม่เคยประมาท
ครับผม
แต่ คนเราเนี่ยมันเกิดแก่เจ็บตายทั้งนั้นน่ะ อย่างเขาทำอะไรอยู่เขาก็ต้องรู้แก่ใจ
ครับผม
ว่าเขาเป็นคนทำให้บ้านเมืองสุรินทร์ชิบหายเอง
อ่า
ให้คนชังกันเอง
อ่า
แค่นั้นแหละ ไม่มีใครหรอก สมควรที่จะจุดนั้นที่จะเอาแง่ไม่ดีออกมาเอาแง่ดีออกมาที่ให้ชาวเมืองสุรินทร์รักกันให้คนไปเที่ยวเมืองสุรินทร์เยอะๆเมืองสุรินทร์ก็จะเจริญรุ่งเรือง
ครับ ครับ
ขึ้นมา
ปู่ถ้าลูกศิษย์ปู่ไปเที่ยวสุรินทร์นี้จะมีสักกี่คนไปเที่ยวได้ถ้าลูกเฉพาะลูกศิษย์ปู่คนเดียวก่อน
เอาอย่างนี้ดีฝ่า
อ่า
หลังจากวันนั้น นี่อัดไว้ด้วย
ครับ
คนสุรินทร์มาให้พ่อปู่ทำ
อ่า
โดนของมา
อ่า
ให้พ่อปู่ทำหลังจากว่างานเมื่อวันที่พ่อปู่กลับมาจากวันนู้นแล้วนะวันที่ 15 พ่อปู่กลับมา
วันที่ 19 15 15 อ่า
หลังจากโดนด่ามากมายกอยกอง
อ่า
คนติดต่อมาเยอะแยะเลยมาหาพ่อปู่จะทำเลยวันนั้นพอดีมีเป็นหลาน
อ่า
เพราะมันยังไงไหม พี่น้องแม่ ไปได้เมียสุรินทร์
ครับ
เขาก็พามาทำ
อ่า
แล้วก็ทำให้กระทั่งพระสององค์อ่ะ
ครับ อ่า
เขามาบอกจะตายพรุ่งนี้จะตายพรุ่งนี้ลงห่มลงไห้กลัวตาย
ครับ
แล้ววันนั้นพระวันนั้นก็เห็นนะบางนี้ก็คงเห็นนะ
ไทย ครับ
วันนั้นก็คงเห็นพระสององค์นะ
ครับเห็นครับ
พ่อจะตายลงห่มลงไห้มาอะไรมาพ่อปู่ก็ช่วยไป
ครับ
พ่อปู่ก็ช่วยไปพอช่วยไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเขาก็หาย
ครับ
เนี่ยก็ยังบวชอยู่เนี่ยเลยบอกให้ครบ15 วันก่อนให้ค่อยสึกพระคุณท่านพระแฝดจำได้ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นก็หาย
ครับผม
นั่นก็ลกลากสุรินทร์
หลังจากออกคลิปไปแล้วครับมีคนติดต่อขอพบปู่ฤาษีบานตะไทยแต่ปู่ไม่รับแขก
ใช่เป็นพัน
เป็นพันนะครับเป็นพันเลยนะครับแต่ปู่ไม่รับแขก
เป็นพันเป็นพัน ไม่รับไม่เอาไม่เอา
ครับผม
เดี๋ยวหางอุตริ แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเป็นฤาษีไม่อวดอุตริได้ไม่ใช่พระ
แต่ความหมายของเราอ่ะไม่อยากแสดงออก
ครับผม
เข้าใจไหม
ครับ
แต่ ปู่ก็ไม่ได้เก่งแต่นอนลงมา40 ปี
ครับ ไม่ได้นอนลงสร้างภาพนะครับนี่ลงจริงเลยไปพี่มาจากใครเนี่ยปู่
หลวงตาช้าง
เป็นโลงใส่หลวงตาช้าง
หลวงตายเขา
โลงตายเขาไป
เป็น
เอาเงินให้สัปเหร่อขอใบนี้มา
ใช่
คือหลวงตาช้างเขาเผาไปนานแล้ว ครับผม
นี่มีรูปปั้นอยู่นะ
ครับผม
แค่นั้น
หลวงตาช้างวัดไหน
แกเมื่อก่อนแกก็อยู่วัดหลวงเขาหลวง
ครับผม
แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์บางทีเขาปู่ได้อักขระบางตัวจะเข้ามา
ครับผม
ได้อักขระตัวสองตัวก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์
ครับ
ถ้าเรียนจริงๆเรียนปู่ยี
ครับผม
แล้วก็ปู่พ่อฉุยแล้วปู่แค่นั้น
ครับ นี่อันนี้ไม้เท้าสมเด็จโต
ไอ้
นี่
พ่อปู่ไม่รู้แต่เขามาให้คนจีนให้300,000นะพ่อปู่ไม่ขาย
เฮ้ย ปู่ขายเลยสัก200,000เดี๋ยวผมหามาให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้ไม่ใช่อย่างงู้นอย่างงี้ก็ทั้งกะโหลกลิงที่พ่อปู่ใส่อ่ะ
ครับผม ครับผม
เขาขอซื้อเลยนะ
กะโหลกลิง
กะโหลกลิงที่ใส่เนี่ย
ครับผม ครับ
ในประเทศจีนนี่มาขอซื้อเลยนะเลยพ่อปู่ว่าในเมื่อ ถ้าพ่อปู่ให้เองเรื่องซื้อไม่มี
ถ้าให้เอง
เรื่อง มาคงก็ขายอย่างงี้ไม่มี
ครับผมครับ
นั่นอ่ะ อ่ะก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ขอให้
รับพรจากปู่ฤาษีปู่ปนายกสมาคมนะครับ คือเป็นความเชื่อแล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับดูปู่แล้วเนี่ยก่อนอื่นนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับไม่ชอบเลื่อนช่องไปเลย
ใช่ใช้วิจารณญาณการชมการดู
ครับผม
พ่อปู่ก็ยังไม่ได้เก่งแค่นั้น
ครับผม
อิติโสยุปปาหิปยาสุสุสสะอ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 ริภมรสยมกะปุยกะโรคนาอิติหุรุตุวยวิติวิเตมิติมิติจิตจิติหุรุตวยะอิทวังเทวาวังมาเทวาทอิสิตมอิสิตมโลกวัชปรเตสังนิพพานโมขังปัญญานิคังตปังทุกขังนิจังตาขอบารมีแองกอเกิดพุกนุงดามให้มังมีสิสุขให้ลมเย็นเป็นสุขสมปนานับบัดนี้ด้วยให้เจริญรุ่งเรืองสมปนาสุญญาตงการนับบัดนี้ด้วยนโมเทยนำทะนะโมอุจปติชามิสุเทยนบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ครับผม คือ ทำให้คนรู้นะครับคุณไม่ต้องเชื่อปู่นะครับไม่ต้องเชื่อทางช่องนะครับใช้วิจารณญาณโตโตกันแล้ว
ใช่ใช่
โตโตกันแล้วไม่ต้องบอกนะครับเพราะเปิดคนดูเนี่ยมันต้อง20 30 40 50อยู่แล้ว
อืมอืม
แค่นี้ครับสวัสดีครับ ปู่ ไอ้เรื่อง